สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะมา เล่าให้ฟังนะครับ ซึ่งภาพที่ผมให้ดูตอนนี้ก็คือภาพของคุณตันภาสกรนาที ซึ่งก็ไม่เกี่ยว เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณตันหรอก แต่ว่าก็ขอแจ้งว่า คุณตัน ได้เสียหายแล้วล่ะ เพราะว่า บุคคลมีอยู่บุคคลหนึ่งเนี่ยครับเขาเอาภาพคุณตันไป สร้างความเสียหายขึ้นมานะครับ ก็ อันนี้ก็ ที่ผมเอามานี่ก็ อาจจะไม่มีผลกับคุณตันอะไรเท่าไหร่ แต่เอามาเตือนพวกเรานะครับ ว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีอยู่ อาจจะ ทำให้หลายๆคนเดือดร้อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมซื้อด้วยเงิน 400 บาทนะครับ ซื้อด้วยเงินผมเอง <laughs> หมายความว่าผมลงทุนที่จะเอา หลักฐานต่างๆมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่ะเรื่องราวมันเป็นยังไงเนี่ยนะฮะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ เนี่ย เขาจะเขียนข้อความในเนี่ย บอกว่า เนี่ย ได้มาประมาณ58 ล้าน แค่พิมพ์ยินดีด้วย ขึ้นสีส้มรับไปเลยเงินสดมันเข้าบัญชี 4,000 บาท เปิดการอะไรนี่ อ่านไม่ออกแจกถึงอะไรเนี่ย วันนี้ไม่ต้องรอสุ่ม สงสัย ไม่พิมพ์ไทยไม่ค่อยเป็นนะ อะไรอ่านไม่ออก ไม่ต้องรอสุ่มของใครขึ้นสีส้ม แคปภาพแอดไลน์ เข้าเพื่อรับเงิน 4,000 โอเค ประมาณนี้นะ อันนี้เขาไปโพสต์ใน กลุ่มที่ชื่อว่าซื้อขายของซื้อขายมุกดาหารนะ ซึ่งก็ จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับกลุ่มนี้หรอก แต่เขาไปอาศัยกลุ่มนี้ในการโพสต์ข้อความนี้นะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2563 ก็คือเมื่อวานนะครับ ตามเหตุการณ์ที่ ผมได้ แคปหน้าจอเอาไว้นะ อ่ะ มันเป็นอย่างนี้นะ อันนี้รูปภาพของคุณตันนะต้องขอโทษคุณตันด้วยนะ ว่ารูปภาพนี่ไอ้คนเนี้ยแหละ ผมอ่านไม่ออกมันภาษาอะไรก็ไม่รู้ นะ เขาเอามานะ คนเนี้ย นะ เนี่ย โอเค ทีนี้ จะถามว่า ผมเอาภาพแค่นี้มาเหรอ ไม่ใช่นะ ผมลงทุนนะ <laughs> เอามาลงทุน400 บาท ก็อยากจะรู้ว่า เอ๊ะ มันอะไรกัน นะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีคนตอบไปเป็น ตอบนะ คนในตอบก็จะ อันนี้มันคลิกไม่ได้เนาะ มันคลิกเข้าไปไม่ได้ เพราะว่ามันถูกลบไปแล้ว เนี่ยนะ อันนี้ของผมเองนะ นี่ผมตอบไป ผมตอบไป พอตอบไปปุ๊บ ยินดีด้วย อะไรที่เขาบอกว่าให้บอกว่ายินดีด้วยนะ ก็จะบอกว่า คลิก แอดไลน์เข้าไปในนี้ ส่งเลขที่บัญชีไปในไลน์นี้เพื่อจะโอนเงิน 4,000 ให้คุณ ที่จริงก็รู้อยู่แล้วแหละว่า มันเป็นอุบายอะไรสักอย่างนะเนาะ เราอยากจะรู้ว่ามันจะทำอะไรนะมันจะหลอกอะไรไงนะครับเพื่อเอามาทำคลิปนี่แหละ <laughs> จริงๆผมก็ไม่ได้เสียดายเงินเพียงเล็กน้อยแค่นี้หรอกอ่ะ อยากจะเปิดโปงกระบวนการให้เห็นเฉยๆเพราะบางคนอาจจะเข้าไปแล้วก็เงียบไปแต่ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นภัยสังคมเนาะ อ่ะ นี่ ผมก็ทำตามนี้แหละผมทำตามนี้เลย ไป ID ไลน์นี้705อะไรเนี่ยแอดอะไร705 BUDLD เนี่ยนะโอเคตามนี้นะ แอดไลน์ไปตามนี้ มาแล้วนะครับ นี่นะข้อความพอแอดไลน์ไปจะเป็นหน้าตาคนนี้ เป็นเฮียกิจเนี่ยนะ ซึ่ง ไอ้ภาพนี่นะผมก็เข้าใจว่าเฮียกิจนี่ ก็น่าจะเอาภาพคนอื่นมาแหละ ไม่ใช่ตัวจริงของเขาหรอก ฝาก400เพื่อจะได้รับเงิน 4,000 มาละเริ่มมาละเอ๊ะมันแปลกๆแล้ว คือตกลงจะแจกเงินเราหรือเอาเงินเราเนี่ยฝาก400เพื่อจะรับเงิน รางวัล 4,000 บาทพร้อมแจ้งสลิปให้คน ทันที เลยนะครับ วันนี้ป๋าแจกไปแล้ว6รางวัลตอนนี้ขาดอีก4รางวัล ของวันนี้นะครับ คุณคือคนที่8ของรางวัลนี้ครับฝากก่อน มีสิทธิ์ก่อนนะครับแจก10รางวัลเท่านั้น มาตรงนี้เราพอรู้แล้วว่ามีโกงแน่นอน ว่า มีย้ำนะครับฝากปุ๊บรับปั๊บไม่มีการเล่นเกมอะไรทั้งนั้น ชื่อบัญชีนางสาว พุทธวรรณใจกว้างธนาคารกสิกรหมายเลขบัญชี 071 078 1633364พร้อมรับเงิน 4,000 แล้วโอนฝาก 400 เลข นี้แจ้งสลิปส่งมาทันทีเลยนะครับ คุณได้ 4,000 แน่นอนครับโอกาสนี้ไม่มีอีก ถามว่า ผมเชื่อไหมผมไม่เชื่อหรอก แต่ไอ้เงิน400เนี่ย จริงๆก็ ไม่ได้อะไรหรอกคืออยากจะได้หลักฐานนะมาทำคลิปให้ดูเนี่ยแหละอ้าวเนี่ยผมจัดการให้เรียบร้อยผมก็โอนไปเรียบร้อยนะตามนี้เลย ก็โอนไป โอนไปแล้ว พอโอนไปปุ๊บเป็นไงเกิดอะไรขึ้น นี่นะครับ คลิกเข้าไปแล้วขอรับ ให้คลิกเข้าไปตรงนี้อีกมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนนะ <laughs> มีขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งคลิกเข้าไปแล้วขอรับรหัสถอนเงิน 4,000 บาท ได้แล้วแจ้งมานะครับย้ำนะครับฝากปุ๊บรับปั๊บ 4,000 บาทไม่มีการเล่นเกมอะไรทั้งนั้น อันนี้มาดูไลน์ของผมเลยยังมีข้อความเก่าเหลืออยู่นะฮะ ยังมีข้อความเก่าเหลืออยู่ นี่นะครับมาดู โอ้เขาก็จะเป็นประมาณนี้โอ้ย นี่นะ มาผม add เข้ามาปุ๊บก็จะมีหน้าต่างประมาณนี้นะ ถามว่าเฮียกิจอะไรเนี่ยมีตัวตนจริงไหมเข้าไปดูนะครับ คิดว่าไม่มีตัวตนหรอกนี่ดูสิ ดูไทม์ไลน์สิ ไม่มีโพสอะไรเลย คนทั่วไปอะไรจะไม่โพสอะไรเลยสักอย่างนะ มีเพื่อนอยู่172คน ส่วนรูปก็อาจจะเอารูปใครมาไม่รู้ นะ ให้ดูนะ รูปเนี่ยอาจจะไม่ใช่ของเขาจริงหรอกนี่เขามีรูปเขามีหลักฐานว่า โอนเงิน คนนี้ ได้รับเงินแล้วอะไรเงี้ยเอาสลิปมานะ 4,000 4,000 อะไรเนี่ย สวัสดีครับ เนี่ยชื่อผม เข้ามารับเงิน 4,000 บาท บวก1ชื่อบัญชีบวกเลขที่ธนาคารระบุธนาคารกรอกข้อมูลตามนี้ครับผมก็ใส่ไปเลยนะตามนี้ละอันนี้นะ ผมก็บอกชื่อนามสกุล เลขที่ธนาคารเรียบร้อยแล้วก็ฝาก400ผมฝากไปเรียบร้อย ฝากแล้วผมก็ส่งสลิปไป ทำตามขั้นตอนเขาเลยนะ <laughs> อันนี้ส่งสลิปไปเรียบร้อยนะเนี่ยสลิปผมส่งไป จากนั้นเขาก็บอกว่าเข้าไป ขอรับรหัสเงินทอน รหัสถอน 4,000 บาทได้แล้วแจ้งนะครับนะเข้าไป ขอรับรหัสถอนเงิน 4,000 บาท ได้แล้วแจ้งมานะครับย้ำนะครับฝากปุ๊บรับปั๊บ 4,000 บาทไม่มีการเล่นเกมอะไรทั้งนั้นนะ ผมก็เข้าไปคลิกเข้าไปตามลิงก์นี้นะ คลิกไปตามลิงก์นี้ ตามลิงก์นี้มันเป็นยังไงก็เป็นหน้าตาของคนนี้นะครับนี่ ยินดีให้บริการค่ะคาซ่า167เข้ามารับรหัสถอนเงิน 4,000 ชื่อบวกเลขที่บัญชีธนาคารระบุธนาคาร ID Line เบอร์โทรหลักฐานการโอนเงินผู้แนะนำนี่ผมก็ฝ่ายตามนี้นะ ก็แจ้งไป เลขที่บัญชี ชื่อผม เลขที่บัญชี ID Line เบอร์โทร หลักฐานส่งไปครบ ผู้แนะนำเฮียกิจเมื่อกี้โอเคเรียบร้อยนะอันนี้ตามกติกาเขาว่าตามกติกาเขา ทีนี้ผมก็ <laughs> นี่แหละ ผมก็พิมพ์โต้ตอบไปนิดนึงแล้วว่า มีหลักฐานพร้อมแล้วครับปีอะไรจะปีใหม่จะโอนเงินอะไรเงี้ย <laughs> เอาอ่านเองก็แล้วกันเนาะ เหยียดพูด <laughs> อ้าว แต่ว่าไม่สะทกสะท้านแฮะ เราอุตส่าห์พูดไปตั้งเยอะนะ เนี่ย เราพิมพ์ไปตั้งเยอะไม่สะทกสะท้านเลยบอกให้โอนเงินมาคืนมานะ400 บาทที่ผมโอนไปนะ อะไรเงี้ย ยังบอกรหัสถอนเงินมาอีกอ้าวผมก็ส่งรหัสถอนเงินนี้ไปให้คนนี้ ส่งมาให้คนนี้ส่งมาให้เฮียกิจเนี่ย เฮียกิจได้รับปุ๊บ มันว่าไงนะหมายเลขคิวรับเงินหมายเลขคิว ภาษาไทย ไม่ได้นะ <laughs> รับเงินของคุณเกินคิวไปแล้วครับแอดมินแจ้งคิวมาที่ของคนคิวคนมา25คนคิว25รับเงินได้เดือนธันวาคมวันที่28นะครับ เดี๋ยวใกล้วันแล้วผมจะไปหานะครับ จะได้ไป หานะครับโอ้ไปหามาหาเลยเหรอ ส่งข้อความมาก็พอมั้ง ไปหาเลย <laughs> จะได้ไปหานะครับเก็บ My Q ได้ไว้ดีๆนะครับถึงวันแล้วจะเอามาแจ้งรับเงินได้นะครับโอนไม่ต้องเสียค่าอะไรอีก ขอบคุณครับได้แน่นอนรอรับตามเวลาที่แอดมิน ให้ไว้นะครับ คนได้ 4,000 บาท แน่นอน นะครับ คุณคิดว่าคุณจะได้ไหมล่ะ <laughs> แค่กระบวนการนี้มันไอความหลอกลวงมันก็มีอยู่หลายขั้นหลายตอนแล้วคิดว่ามันจะได้ไหมล่ะ <laughs> อันนี้นะครับก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่า กระบวนการเหล่านี้มันมีอยู่ มันจะทำขึ้นมาหลอกลวงชาวบ้านชาวเมือง แบบนี้อีกนะครับมันก็มีหลายๆกระบวนการ นะครับ วันนี้ก็เจออีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องเสียตังค์ ก็คือหลอกให้เราแอดไลน์ไปแล้วก็บอกว่ามีงานให้ทำอะไรอย่างนี้ มีงานให้ทำบอกว่างานคืองานดู YouTube รับจำนวน120คน พอแอดไลน์ไป บอกว่า ตอนนี้เต็มแล้วครับเอา <laughs> แล้วมันจะประกาศต่อไปเต็มเร็วแต่ อันนี้คือ อุบายในหลอกในการหลอกเพื่อจะไป ให้เราเป็นเพื่อนคนนั้นเพิ่มขึ้นหรือเปล่าผมก็เลยบล็อกไปเลย <laughs> อันนี้อีกรายหนึ่งนะแต่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ <laughs> อันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังนะครับใครที่ ได้ฟังเรื่องนี้ก็ลองไปพิจารณาดู ส่วนเงิน400ผมก็ถือว่าให้ทานไปก็แล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการซื้อทำคลิปนี้ขึ้นมาก็แล้วกัน ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนหรอก ก็เอาหวังสิเนาะหวังทำคลิป <laughs> โอเควันนี้ก็มา ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ